ฮัลโหล เมย์มาแล้วค่ะท่านภพ สวัสดีค่ะท่าน ขอโทษนะคะที่เมย์มาช้า ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ย แม่ก็คงจะบอกท่านว่าที่เมย์มาช้าเพราะรถติดใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว เมย์ไปแวะซื้อของพวกนี้มาค่ะ เมย์คิดว่าแม่จะอยู่ในห้องกับท่านซะอีก แม่คงเห็นว่าของถึงมือแล้ว ก็คงจะกลับไปพร้อมกับค่าส่งสินค้าใช่ไหมคะ เห็นแม่บอกว่าท่านภพอยากเจอเมย์ เพราะว่า ท่านภพอยากจะช่วยเมย์เรื่องงานเหรอคะ แม่บอกว่า ท่านภพจะไปคุยกับนายทุนให้เมย์เล่นซีรีส์ต่างประเทศเมย์จะได้กลับมาดังอีกครั้ง โห โอกาสดีๆแบบนี้ ท่านคงไม่ได้ให้เมย์ฟรีๆ ท่านก็เลยนัดเมย์มาที่โรงแรมเพื่อที่จะ มานอนคุยแลกงานกันใช่ไหมคะ เมย์ก็เลยเตรียมถุงยางที่เมย์เป็นพรีเซนเตอร์มาด้วย3กล่อง คงจะพอใช่ไหมคะ เอ๊ะแต่ว่าอายุขนาดท่านแล้ว อาจจะใช้ไม่ถึง <laughs> ถ้างั้นนี่เลยค่ะ เอาว้าวเมย์ผลิตภัณฑ์ของเมย์เป็นตัวช่วยให้ท่านทำให้เมย์ว้าวดีไหมคะ คุณเป็นใครอ่ะ
ฮัลโหล ยายเมย์ไปพบท่านแล้วใช่ไหมคะ
นี่คุณเล่นตลกอะไรกันกับผมอะ
เออ ดิฉันไม่เล่นตลกอะไรเลยนะคะท่านขาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
นี่ถ้าไม่ใช่คุณกำลังกวนตีนผมอยู่เนี่ย ก็น่าจะเป็นฝีมือลูกสาวคุณใช่ไหมที่ส่งผู้หญิงคนนี้มาฮะ
ผู้หญิงอะไรที่ไหนคะดิฉันไม่รู้เรื่องจริงนะคะ
ไอ้ความแสบของลูกสาวคุณเนี่ยนะ คนเขารู้กันทั้งนั้นนะ ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ถ้าลูกสาวคุณไม่เต็มใจมาเจอผมไม่ต้องนัดผม
ท่านคะฟังดิฉันอธิบายก่อนนะคะ
หยุดเลยคุณไม่ต้องพูดเลยทั้งนั้น คุณทำให้ผมเสียเวลามากเลยนะ ต่อไปเนี้ยไม่ต้องมานัดเจอผมอีก
ชิบหายแล้วกูยายเมย์ก่อเรื่องจนได้
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทาง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝน ให้ กลาย เป็น ฟ้างดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรง นี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม